เริ่ม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนเล่นเบสบอลค่ะ
ปิงปองลูก
ปิงปองค่ะ เราต้องจับอย่างนี้ก่อนนะคะ ก่อนแรกเราต้องจับนะคะ แล้วก็
ยืนยืน
แล้วก็เล็งให้ดีๆ แล้วก็ตีตีตีนะคะ ถ้าแบบหลับตานะคะ ต้องต้องยินเสียงค่ะ
ตั้งใจมองลูกหน่อยอันนี้ forehand backhand นั่นแหละโอเค back back
ต่อไปแบ็คแฮนด์นะคะ
ร้อยทีฝึกอย่างนี้ทุกวันทุกวัน
ต้องฝึกอย่างนี้ทุกวันนะคะ ถึงจะเก่ง
เราจะมีสมาธิ
เราก็จะมีสมาธินะคะ แล้วก็ตีต่อสายตา อาจจะต้องเล็งดูนิดหน่อยเนาะ
โอเค forehand backhand four back four back <laughs>
สำหรับวันนี้นะก็ต้องขอต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย